ฮัลโหลว่าไงเธอ โอ้ยปาร์ตี้เย็นนี้ใช่ไหมโอ้ยไม่พลาดไม่พลาด นี่เขาบอกว่าหน้าเป๊ะตั้งแต่เมื่อเช้าเย็นเย็นพร้อมมากจ้าหน้าแน่นมากพูดเลย โอเคโอเคไว้เจอกันนะ see you จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะสาวๆนะคะ พบกับเมย์อีกแล้วในช่องวิดีโอของเมย์นะคะ ก็วันนี้เจอกันในลุคแบบว่าสาวมั่นนิดนึงเป็นแบบสาวทำงานที่ดูมีความโฉบเฉี่ยวนิดนึงนะคะ ตามที่สัญญากันเอาไว้นะคะ ว่าเมย์จะมาแชร์เคล็ดลับในการแต่งหน้ายังไงให้ติดทนนานสวยเป๊ะตั้งแต่เช้าจดเย็นนะคะ เพราะว่ามีแฟนเพจถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่เมย์คะแป้งตัวไหนดี รองพื้นตัวไหนดี เพราะว่าหนูแต่งหน้าไม่ติดเลย เกิดเป็นคราบระหว่างวัน แบบว่าผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนี่นะ makeup ก็หลุดแล้วแป้งก็เป็นคราบอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะบอกทุกคนก่อนเลยว่า อย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยรองพื้นเราไม่ดีหรือเปล่าซื้อมาตั้งแพง แต่งไม่ติดชอบเกิดคราบนะคะ ลองนึกดูดีๆว่าเราเนี่ยเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าดีพอหรือยัง เพราะว่าอย่างที่เมย์เคยย้ำบ่อยๆว่า ผิวเราเนี่ยถ้าเกิดได้รับการบำรุงอย่างเพียงพอมีความชุ่มชื้นเพียงพอนะคะ มันจะทำให้แต่งหน้าติดทนนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูผิวสวยด้วยนะคะ แล้วยิ่งบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีผิวที่ขาดน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผิวขาดน้ำเนี่ยแต่งหน้ามันจะทำให้ makeup ไม่ค่อยติดทนนะคะ แล้วก็เกิดเป็นคราบได้ง่ายด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผิวขาดน้ำเนี่ยสามารถเกิดได้กับทุกสภาพผิวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เมย์พูดถึงว่าเออการเกิดปัญหาผิวขาดน้ำเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีสาเหตุจากอะไรบ้างก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ และโดยเฉพาะสาวทำงานอย่างเรานะคะทำงานในห้องแอร์ทั้งวันเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นตัวการที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยสูญเสียน้ำมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราแห้งขาดความชุ่มชื้นนะและไหนจะแบบตากแดดออกไปกินข้าวตอนกลางวันตอนเช้าไปทำงานอะไรอย่างนี้อีกแล้วยิ่งดื่มพวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากๆเนี่ยแหละตัวการทำลายความชุ่มชื้นของผิวเลยนะคะ ก็พอจะรู้สาเหตุกันแล้วใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยทำไมผิวเราแห้งผิวเราขาดน้ำแล้วแบบแต่งหน้าไม่ติดนะคะอย่าเพิ่งโทษรองพื้นนะ ต้องลองเลยอะว่าแบบบำรุงผิวให้ดีนะคะ มันจะช่วยให้ makeup ของเราติดทนนานแล้วแบบมันดูดีขึ้นจริง ๆนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเมย์มีวิธีการแต่งหน้าให้ติดทนสวยเป๊ะตั้งแต่เช้าจนเย็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะก็คือการบำรุงด้วยการเติมน้ำให้กับผิวของเราเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะเมย์ก็จะลงตัวนี้เลยค่ะ Neutrogena HYDRO BOOST Water Gel นะคะ โดยที่มันจะทาตัวนี้นะคะก่อนนอนทุกคืนนะคะ เพราะว่าตื่นมาเนี่ยมันทำให้ผิวของเราดูแบบว่าฉ่ำน้ำแล้วก็ดูมีความชุ่มชื้นนะคะ แนะนำมากเลยสำหรับคนที่แบบว่ามีผิวที่แห้งกร้านนะคะ มันจะช่วยเติมน้ำให้ผิวของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่แอบมีเคล็ดลับนะคะ คือเมย์จะเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าทาตอนที่มันแบบเย็นๆอ่ะมัน refresh ผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งตอนเช้านะคะ คือแค่ทาบางๆอ่ะ มันนอกจากจะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วนะ มันเหมือนเป็น primer เป็น base makeup ไปในตัวนะคะทำให้พวกแบบว่ารองพื้นแป้งอะไรอย่างเงี้ยเกาะติดผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเมย์ก็จะค่อยๆนวดนะคะ เพื่อให้มันซึมเข้าผิวของเรานะคะ แล้วก็เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ นี่นะคะก็ซึมเข้าผิวแล้วคือมันไม่ได้แบบทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้กับผิวเลยแล้วก็ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็มาลงรองพื้นกันค่ะเมย์จะเลือกเป็นสองตัวนี้นะคะ เพราะว่าเมย์ผิวค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ แล้วยิ่งเราทำงานอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันมันเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ผิวขาดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าผิวของเราเนี่ยมันจะสูญเสียน้ำแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นไปนะคะเมย์ก็จะใช้คู่กับฟองน้ำที่ชุบน้ำมาหมาดๆนะคะ มันก็ทำให้รองพื้นเนี่ยติดหน้าเราดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่หลุดระหว่างวันค่ะ ก็แตะลงไปก่อนนะคะแล้วทีนี้เนี่ยก็ ค่อยๆใช้ฟองน้ำนะคะในการมาแบบเกลี่ยเกลี่ย เสร็จแล้วนะคะก็ใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดแพนด้าใต้ตานะคะ ก็ใช้เป็นฟองน้ำเหมือนเดิมเนาะให้ใต้ตามันไม่หนามากเกินไป เสร็จแล้วก็เซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ก็จะเป็นแป้งฝุ่นเนื้อบางเบานะ จะไม่ใช้พวกแป้งผสมรองพื้นทับอีก เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งหนาเนี่ยระหว่างวันมันจะยิ่งแบบว่า crack ได้ง่ายนะคะอ่ะลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปเมย์จะข้ามไปที่ตาเลยเนาะ เพราะว่าคิ้วก็เขียนกันเหมือนทุกคลิปนะคะ ก็ตาจะเป็นโทนแบบโทนนูดโทนบรอนซ์อะไรประมาณประมาณนี้นะคะ คือแต่งง่ายแล้วก็เหมาะกับการไปทำงานนะคะ คือจิ้มสีไหนก็รอดทุกสีเนาะ แล้วก็จะไม่ทาอายไลเนอร์แบบคมมากนะคะ เพราะว่าการทาอายไลเนอร์ในตอนเช้าแบบรีบๆวันที่ไปทำงานจะเป็นอะไรที่เสียเวลามาก เพราะว่ายิ่งเขียนแล้วยิ่งไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบอะไรประมาณนี้เนาะ โดยที่มันก็จะลงสีนี้ก่อนนะคะ เป็นสีเทาๆทองๆนะคะ ทั่วเปลือกตาเลย เสร็จแล้วนะคะก็ใช้สีทองอันนี้นะคะ แตะที่กึ่งกลางเปลือกตานะคะ ให้พอมีประกายสีทองนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลกลางตรงนี้นะคะ ในการขัดเบ้าค่ะ คือสีมันจะค่อนข้างใกล้กันมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบว่าเราแต่งไม่เนียนมันก็ยังดูไม่ค่อยออกมากนะ คือเวลาที่รีบๆก็ยังจะดูสวยอยู่นะคะ แล้วก็ใช้สีเข้มสุดนะคะ ในการลงคัดเบ้าอีกทีหนึ่งค่ะ สีนี้ก็จะเน้นแค่ตรงห่างๆนะ แล้วก็ลงสีนี้อีกทีที่หางตาช่วงล่างนะคะ แล้วก็ใช้สีทองในการลงหัวตาค่ะ ก็ใช้แปรงพุ่มนะคะ เกลี่ยเพื่อให้รอยต่อตรงนี้มันฟุ้งๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ดินสอเขียนขอบตาสีน้ำตาลนะคะ ในการลงข้างในขอบตานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมว่าตามันจะดูคมขึ้น แต่ว่าไม่ได้คมเท่ากับพวกใช้อายไลเนอร์แบบพู่กันนะคะ ทีนี้ก็ปัดมัสคาร่าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เมย์ก็จะมาปัดแก้มค่ะ ก็จะใช้เป็นซองสีนี้นะคะ เป็นโทนแบบพีชพีชส้มๆหน่อยนะคะ โดยที่ลงอันนี้ก่อนนะคะ จะแบบว่ามี shimmer วาวๆนิดนึงให้ผิวดูมีความชุ่มชื้นผ่องๆนะคะ คือมันจะไม่ได้ออกส้มมากนะ อันนี้ออกแบบ ชมพู ประกายทองนะคะ แต่เราอยากให้มีหน้าแก้มแบบสีส้มๆนิดนึง เพราะว่าเราแต่งโทนชมพูมาเยอะแล้ว ก็ใช้สีส้มนะคะ ปัดผสมเข้าไปโทนนี้นะคะก็สามารถแต่งได้ทุกสีผิวเลยเนาะ จะขาวจะแบบแทนผิวคล้ำก็ได้ปากก็เป็นโทนส้มนะคะ จะไล่สีแบบสีพีชกับสีส้มแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวทาสีส้มนุดๆออกไปก่อน เสร็จแล้วนะคะก็ใช้สีส้มแตะด้านใน อันนี้มันจะส้มแบบส้มปรี๊ดมากเลย ก็จะได้ลุคแบบดูสดใสนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคไปทำงานตอนเช้าที่แบบว่าดูเป็นสาวมั่นใจนิดนึงนะคะ ในโทนสีแบบน้ำตาลส้มสุภาพแต่แอบเปรี้ยวนิดๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปเลยค่ะว่าพอเราจะไปปาร์ตี้ตอนเย็นเราจะเปลี่ยนลุคได้ง่ายๆยังไงค่ะ ง่ายๆเลยนะคะมันจะเปลี่ยนแค่สีปากแล้วเดี๋ยวเติมอายไลเนอร์นิดนึงนะคะ ก็ขอเช็ดปากเดิมออกก่อนแล้วกันเนาะ ก็รองพื้นกับแป้งของเรายังเป๊ะอยู่นะคะ ก็จะเปลี่ยนแค่สีปากแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลแดงนิดนึงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสองลุคสองสไตล์ที่เอามาฝากกันในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคสาวทำงานที่ต้องทำงานตั้งแต่เช้าจดเย็นนะคะ หรือว่าจะต้องมีปาร์ตี้ไปต่อในตอนเย็นนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราจะต้องลบ makeup ออกนะคะ เพราะว่า makeup มันติดไม่ทนนะคะ ก็เมย์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า makeup ของเมย์เนี่ยติดทนนานตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องโทษแล้วนะคะ ว่ารองพื้นเราไม่ดีแป้งเราไม่ดีนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเตรียมผิวให้พร้อมกับการแต่งหน้าแล้วหรือยังนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาผิวแห้งผิวขาดน้ำนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคที่เมย์แชร์ในวันนี้นะคะ ไปลองใช้กันดูได้เนาะ จุดสำคัญนะคะมันอยู่ที่ว่าเราเตรียมผิวพร้อมแล้วหรือยังสำหรับการแต่งหน้านะคะ ก็หวังว่าจะชอบแล้วก็นำเทคนิคดีๆไปใช้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันได้สำหรับในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย